มาดูพริกต้นนี้ครับ ตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้น จากที่เรา นำมาจากในแปลงเพาะนี้เป็นแปลงเพาะเก่า นำมาใส่ถุงซึ่ง ในถุงเพาะปรุงดิน มีแร่ธาตุอาหาร ต่างๆโดยใช้มูลสัตว์ มูลวัวผสม และคลุกเคล้าด้วยแกลบ ขี้เถ้า และมีหญ้าสดที่เรา ปรุง และใส่ถุงไว้ และก็ได้บำรุง ด้วยน้ำหมักบ้าง ก็โต ขึ้นครับ ระยะเวลา 3 เดือน เริ่มมี ดอกมีผล แต่สังเกตต้นนี้ครับ เก็บไว้ในแปลง ก็เลย ไม่ค่อยโต ปลูกเพาะพร้อมกันครับ แต่ได้ถอนไป ปลูกเกือบหมด เหลือไว้แค่ต้นเดียว เพื่อทดลองว่าจะโตไหม ดินที่เพาะก็ประกอบไปด้วยถ่าน ละเอียด และแกลบ ที่หมักแล้วมูลสัตว์ และดินทั่วไป เราก็เพาะเหมือน ปรุงดินทั่วไป แต่เมื่อไม่ถอนขึ้นมาเขา จะไม่โตเท่าไหร่ แตกต่างจากที่เอามา ใส่ถุงดำ ใส่ถุงเพาะกับโตขึ้น และออกดอก เป็นเพราะว่า สารอาหาร ที่เราปรุงใหม่ในถุงนี้ เรา ได้ใช้น้ำหมัก ช่วย เช่น ใช้น้ำหมัก จาก เศษผัก หน่อกล้วยที่เราหมักไว้ก็ช่วยเร่งการเจริญเติบโต พริกก็เลย แตกใบงามแต่ก็ไม่โตเท่าไหร่ ถ้า อยู่กับดินที่เราทำแปลง ปลูกจริงๆเพราะว่ารากเขาจะ อยู่เฉพาะในถุงนี้ ไม่สามารถหาอาหารได้ไกล แต่ก็ยังโตฝ่าที่ เราไม่ได้ถอน เอาไปปลูก แร่ธาตุในดินในแปลงเพาะนี้ก็จะหมดไป เพราะว่า ไม่ได้ รดราดน้ำหมัก ช่วย เราปรุงดินครั้งเดียว ต้นเล็กๆที่เราเอาไปปลูกเขาก็แย่งกันดูดซึมแร่ธาตุไปหมด แต่ก็ยังสดใส แม้จะโตไม่ถึงกับที่เรา ใช้ดิน ผสมใหม่ในถุงดำ ซึ่ง เป็นแร่ธาตุ ที่ยังอยู่ ก็เลยเติบโตดีครับ แต่ ต้นนี้ เราได้เอามาปลูก ในแปลง จะขยาย ซึ่งเราพรวนดิน ดินเขามีปริมาณ มาก รากสามารถหาอาหารได้ไกลที่เราพรวนใหม่ อย่างน้อยก็ลึกประมาณ1 คืบ พริกต้น อายุเท่ากันที่เอามาจากแปลงเพาะ ก็จึงได้ แตกขยายกิ่งได้มากกว่ากัน และมี ดอกมีผลนี่ครับก็เป็นพริกยอดสน เหมือนกัน เม็ดจะยาว เอามาจากแปลงเพาะ สังเกตครับเขาจะแตกกิ่ง หลายกิ่งครับจากต้นเดียว อันนี้แค่ต้นเดียวนะครับ แตกกิ่งสาขาดีเพราะว่าในแปลงนี้ ดินถูกพรวน ให้มีความลึกพอ มากกว่าในถุงดำ เมื่อกี้นี้ จึงได้ขยายกิ่ง สาขา ได้มากกว่ากันใน เวลาที่ปลูก เท่ากัน อายุการปลูกจากเพาะมาครับเท่ากัน อยู่ประมาณ3 เดือน และก็ติดช่วงที่ ไม่มีน้ำลดด้วยแต่มาได้ฝนช่วง หลังๆมานี้ ก็เลยเริ่มฟื้นดี ก็เปรียบเทียบให้เห็นกับการปลูกในแปลง ยังไงก็โตฝ่า เพราะว่าแร่ธาตุที่เราปรุงก็จะมีมากฝ่า แต่ที่สำคัญคือดินถูก มีปริมาณมาก รากเดินได้ไกลก็หาอาหารได้ เรื่อยๆไม่มีหมด พริก ก็เลย ต้นใหญ่ ฝ่าที่อยู่ในแปลงเพาะที่เหลือหรืออยู่ในถุงดำ ก็สรุปมาคร่าวๆแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม การเปรียบเทียบ ปลูกพริกอายุเท่ากัน แต่การเจริญเติบโต แตกต่าง ก็พอสมควรครับ เป็นไปได้เราก็ต้องย้ายลงแปลงเพาะ ดีฝ่าในถุงดำ หรืออยู่ในแปลงเพาะ ก็จะขาด ปุ๋ย หรือรากเดินได้ไม่ไกล ก็เอาไว้แค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ